สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะคลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูปัญหาที่เราจะต้องเจอในการทำผักสลัดฤดูฝน <laughs> ฤดูไหนก็มีปัญหาแตกต่างกันนะครับ ยกเว้นฤดูหนาวอย่างเดียวเลยครับ ก็คือปัญหาก็คือผักมันใหญ่เกินไป ทีนี้มาดูครับ ฤดูร้อนที่ผ่านมาปัญหาก็เจอรากเน่าต้องลดปุ๋ยต้องอะไรต่างๆ ปัญหาพวกนั้น ทีนี้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเริ่มหมดไปแล้วครับ เราจะมีปัญหาใหม่ตามเข้ามาครับคือฤดูฝนสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งฤดูฝนปีนี้ก็เป็นฤดูฝนอีกครั้งที่ผมต้องเจอ ถามว่าผมจะ จะจะอะไรยังไงไหมไม่หรอกครับเพราะผมรู้ว่าวันข้างหน้ามันต้องเจอกับอะไร ทีนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าปัญหาฤดูฝน โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนอย่างของผมตอนนี้ครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมครับ แต่ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าบ้านผมลมแรงเพราะโรงเรือนผมมัน มันรับไม่ไหวหรอกครับ ถ้าผมใช้พลาสติกคลุมแล้วก็เจอลมลมกระโชกเนี่ยยังไงก็ไปทั้งหมดแน่นอน ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า หน้าฝนสิ่งที่ต้องกังวลสิ่งที่ต้องเจอมีอะไรเตรียมรับมือครับ มาดูครับผม อ่ะมาดูครับหน้าฝน อันนี้ butterhead ครับ ของผมเนี่ยไม่วัดค่าน้ำนะครับ เติมปุ๋ยครั้งเดียว ก็เก็บผักขายเลย ช่วงนี้ก็จะดูแลเหมือนเหมือนจะยืดนะครับ จะยืดเพราะว่าดูครับฝนฟ้าบ้านผม นะลมแรงครับ ตรงนี้เป็นรูเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมาซ่อมอีก วันนี้ผมมาเติมน้ำปลูกผักครับ ก็เลยทำคลิปเพื่อนๆดูว่า ถ้าเราจะปลูกผักฤดูร้อนฤดูฝนเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอเลยก็คือ อย่างแรกปัญหาเบสิกเลยก็คือ ถ้าเราไม่ได้ใช้พลาสติกคลุม ฝนตกลงมา ถ้ามีสแลนอย่างผมเนี่ยผมใช้สแลนห้าสิบครับ ผมคาไว้ตลอดทั้งปี ปัญหาที่เจอก็คืออย่างแรกคือ ฝนตกใส่ใบผักใบแตก อันนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆปลูกกลางแจ้งนี่ ก็แตกหนักกว่าที่เราใช้สแลน การใช้สแลนเนี่ยมันจะลดแรงฝนได้เยอะครับ ฝนตกลงมาโดนก็กระจาย ตรงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบแตกขาดฉีกขาดอะไรพวกนี้ แต่เจอปัญหาหลักอย่างแรกเลยคือน้ำมันเติมให้เราในกล่องผักเนี่ย เพราะฝนมันตกมาเนาะ พอมันตกมา มันก็ไม่อยู่ ในรัง เราก็ต้องมาหมั่นดูน้ำในรังระดับน้ำครับว่า น้ำเยอะก็ต้องเอาออก พอเอาออกหลายครั้งก็ต้องเติมปุ๋ย อันนี้ปัญหาที่หนึ่งครับ ส่วนการเติมปุ๋ยเนี่ยผมจะใช้วิธีนี้ครับ คือเติมตักน้ำออกครบสามครั้งเนี่ย โดยที่ผักอายุไม่ถึง สามสิบ วันเนี่ยผมจะเติมปุ๋ยซ้ำกล่องละอย่างละ สามสิบซีซีครับในกล่องปลาแซลมอน ถ้าเป็นกล่องกุ้งกล่องละอย่างละ ยี่สิบซีซีครับ แค่นั้นถ้าอายุเกิน สามสิบ ผม ผมไม่เติมปุ๋ย ครับ แค่นั้นไม่วัดค่าน้ำครับผมไม่วัด แล้วก็ไม่วัดค่าปุ๋ยอะไรทั้งสิ้น ผมปลูกแบบนี้ไปเลย แล้วทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาคือ หน้าฝนแดดไม่ค่อยออก สิ่งที่เจอก็คือผักสลัดยืด ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมดูน้ำแป๊บนึง ยืดเป็นเรื่องปกติครับ พามาดูของผม ยืดแล้วครับ ยืดตั้งแต่ต้นพันธุ์รุ่นที่ผ่านมาก็ยืด แล้วก็ตัวที่ปลูกเสร็จแล้ว พอเขาไม่เจอแดดสักหน่อย เขาก็งอแงเริ่มยืดครับ นี่ อันนี้ก็ยืด อันนี้สลัดแก้วครับ ที่มาดูก็คือตัวที่เราปลูกกันเยอะๆคือโอ๊ก เนี่ย green oak ยืดเป็นลำต้นเลย ยืดเป็นลำต้นเลย ไม่ต้องกลัวครับ ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะสวยเอง เพราะว่าเจอแดดมาเขาจะสวยเองตรงนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ที่เราปลูกด้วยนะครับ ไม่ต้องถามผมนะ ผมใช้พันธุ์ชื่ออะไร เพราะเมล็ดพันธุ์ผมให้เขาทำให้ เขาก็จะทำตามฤดูกาลให้ผมเองแค่นั้นนะครับ แต่เรดไม่ยืดนะครับ กรีน ยืดง่ายหน่อย แล้วก็พวก green cos green cos ก็ มีพันธุ์ที่ไม่ยืดก็เป็นพวก green cos L พวกนั้นจะไม่ยืด ทีนี้ต้นพันธุ์ยืดไอ้ผักสลัดยืดเนาะ วิธีแก้ปัญหาผักสลัดยืดก็คือใส่หลอดไฟนั่นแหละ หลอดอะไรก็ได้ครับ เปิดวันละชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงก็ได้ครับ ช่วยได้ครับ ผมทำโรงหน้าบ้าน เพราะผมอยู่เนี่ยผมทำสวนที่เนี่ย ผมไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาเลยนะครับ ผมจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็นการใช้ไฟใช้อะไรต่างๆ ก็ทำเองครับ ไม่ได้จ้าง ทีนี้ ปัญหาที่เจอคือตักน้ำผักยืด แล้วก็เชื้อราในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะราใบจุดครับ ตรงนี้เนี่ยสาเหตุหลักเลยคือน้ำฝน และที่สำคัญครับ ถ้ามันมีใบไม้อื่นๆเนี่ยอย่างเช่นผมมีใบกล้วยแล้วบางคนมีมะขามขนุนอะไรต่างๆเนี่ย มันหล่นจากใบอื่นลงมาโดนเนี่ย ตรงนั้นนะมีโอกาสที่จะเป็นราใบจุดง่ายมากเลย วิธีจัดการราใบจุดนะครับ วิธีป้องกันดีกว่า ไม่ได้จัดการหรอก ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย ยากครับที่จะแก้ เว้นแต่ว่าเราจะต้องใช้ยาเลย สารเคมี อ่ะ ทะลุออกมาด้านนอกเลย วิธีแก้ก็คือเนี่ยฮะ ทำให้มันโล่งโปร่ง พยายามตัดหญ้า ทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันโล่งโปร่ง ลมพัดผ่าน แดดส่องถึง เนี่ยฮะ หลักการเนี่ยผมใช้ตั้งแต่พวกทำต้นฝรั่งทำอะไรผมก็ใช้หลักการนี้ มันจะง่ายครับ มันจะทำให้ปัญหาโรคเชื้อราต่างๆเนี่ย น้อย สำคัญมากครับ ถ้าตรงไหนที่อากาศแบบอับชื้นเลยเนี่ย โอกาสที่จะเป็นราใบจุดสูงมากครับ ถ้าเป็นแก้ยากมาก พักโรงไม่ได้ช่วยหรอกครับ มาอีก วิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> เวลาเราทำความสะอาดฝาลัง แล้วก็พวกถ้วยปลูกเนี่ย รุ่นนี้ไม่ทำความสะอาดนะเนี่ย ไม่ได้ทำความสะอาดครับ ผมเติมน้ำเลย น้ำปุ๋ยเก่าครับ แล้วก็เติมน้ำไปเลย เนี่ย ที่ผมเติมอยู่เนี่ย น้ำปุ๋ยเก่าครับ เติมน้ำลงไปเลย แล้วก็เติมปุ๋ยปริมาณปกติที่ผมเคยใช้ปลูกไปเลยผม เพราะว่าบางทีผมไม่ทันผมก็ทำแบบนี้แหละครับ ถามว่าเป็นได้ไหม มันไม่ดีถ้าเราเปลี่ยนน้ำปุ๋ยหรอกครับ ไม่ดีเท่าเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนปุ๋ยหรอก แต่ว่าบางทีถ้าเรารีบ ก็สามารถทำได้ครับ แต่ไม่ควรทำซ้ำเกินสี่ครั้งครับ สองสามครั้งก็พอแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่มีเวลาจริงเพราะหว่านข้าวด้วยอะไรด้วยเนาะ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้ ไม่ควรทำตามนะครับ แต่ทำได้ ทำได้ แค่นั้นครับ อ่า ปัญหาที่เจอเนาะเออราใบจุด ถ้าเจอแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็ ต้องใช้เคมีครับ แต่ถ้าป้องกันได้ก็จะเป็นพวกไตรโคเดอร์มาครับ ถ้าเวลาที่ฝนจะตกหรือฝนตกเสร็จเนี่ย ฉีดครับ ซื้อมาไว้เลยครับ ซื้อมาไว้ติดตามตู้เย็นนะครับ แบบผงกับแบบน้ำอันไหนดีกว่ากัน แบบน้ำดีกว่าครับ เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเอามาละลายใส่ภาชนะไว้ฉีด ดีกว่าครับ ตรงนั้นดีมากๆเลย ช่วยได้ครับ ให้ดูฮะ ของผมลมครับเนี่ย ช่วงนี้มีลมแล้วฮะ ช่วงที่ผ่านมานี่ไม่มีลมไม่มีอะไรเลย แบบ ร้อนแรงเลย อันนี้เออ ก็ ก็ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะครับ ปริมาณการใส่ปุ๋ย อ่า เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดูครับ อ่ะ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้ฮะ ปัญหาหลักๆที่เราจะต้องเจอฤดูฝนก็แค่นี้ฮะ ผักสลัด เอ่อ น้ำในรังมันเพิ่มขึ้น ต้องเติมน้ำ ผักสลัดยืดเพราะแสงไม่พอเปิดไฟช่วย แล้วก็ ปัญหาราใบจุดก็คือป้องกันเอาไว้ ถ้ามันเจอ ส่วนใหญ่ก็ต้องเล่นเคมีฮะ ถึงจะเอาอยู่ เพราะไม่งั้นเอายากจริงครับ เพราะว่าราใบจุดมันแรง มันแรงกว่าเพลี้ยไฟที่เราเจอปัญหาเพลี้ยไฟนะ สูสีกันครับ เพราะว่าพวกเนี้ยมันทำลายใบ เพราะเราทำผักใบขายเนาะครับ ถ้าใบไม่สวยเนี่ย มันก็ขายยากอะเนาะ พูดกันตรงๆ ดังนั้นเนี่ย ปัญหาราใบจุดเนี่ยก็หนักหนาที่สุดครับ ในช่วงฤดูฝน ต้นฤดูอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับ ปลายฤดูเนี่ย ต้น ต้น ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ช่วงนั้นนะฮะ หนักมากเลย ราใบจุด แล้วก็ต้นผักสลัดยืด ช่วงนั้นฝนตกบ่อยด้วย ไหนจะต้องตักน้ำอะไรอีก ถ้าเพื่อนๆใช้พลาสติกคลุมได้คลุมเลยนะครับ มันจะปลูกได้ง่ายกว่าเยอะ เราไม่ต้องมาดูแลปัญหาพวกนี้ด้วย และปัญหาราใบจุดก็เกิดขึ้นน้อยมาก เพราะว่า น้ำฝนตกไม่โดนผัก กรณีที่จะเกิดตกโดนก็คือเป็นแค่พวกละอองฝนก็น้อยครับที่จะเป็นราใบจุดได้ตรงนี้ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ดูครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นี้แหละ ปัญหาผักสลัดฤดูฝนที่เราจะต้องเจอก็เตรียมรับมือกัน ไม่ต้องห่วงครับ เจอแน่นอน เจอทุกคน แต่อาจจะไม่เจอ ทุกแบบแค่นั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกคลิปครับ ก็แอดไลน์มาคุยมาถามได้ในส่วนตรงนี้ หรือโทรปรึกษาก็ได้ครับ ผมไม่คิดตังค์หรอก ผมเข้าใจครับตอนที่ผมทำแรกๆ ผมก็ไม่รู้จะไปถามใคร แต่พอวันหนึ่งผมทำแล้วเออมันได้ เราเข้าใจในระดับหนึ่งก็พอจะให้คำตอบได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับ คั่วเอง แล้วก็ที่สำคัญครับ ตำเองด้วย ตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผม ขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับ รสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ เก็บไว้ได้นาน ซึ่งผมขายกระปุกละ แปดสิบเก้า บาทครับ ค่าส่งครั้งละ สามสิบ บาท เก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นาน กลิ่นหอม หยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับ มีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ